ครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอชัยนาทนะฮะ ล็อกเก็ตรุ่นแรกหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยนะครับ ฝังตะกรุดเงินด้านหลัง พร้อมเลี่ยมวินเทจเอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาท เลี่ยมวินเทจแบบไม่มีแกนกลางนะครับสามร้อย ปกโพหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับ เนื้อดิน เป็นถักลวดโบราณนะครับเจ็ดร้อยบาท ปกโพปู่ยิ้มเจ้าเจ็ดอยุธยาหายากนะ เจ็ดร้อยบาท เหรียญฟ้าผ่าหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่นะครับ พร้อมบัตรรับประกัน ปีหนึ่งหกนะฮะสวยนะครับ พระสวยผิวเดิม ปีสองห้าหนึ่งหกหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ ตัวยัน เด้งเด้ง ยันเด้งเด้งไม่มีล้มนะครับ พระจมูกโด่งสวยๆเลยเอา ห้าพันห้าร้อย นะครับ ห้าพันห้าร้อย บาท คำข้าวรุ่นสองหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงนะครับ คำข้าวรุ่นสองหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูง คำข้าวรุ่นสองนะ สวยๆนะครับเอาหกร้อย หกร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะ หลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะปีสองหกนะครับสี่ร้อยบาท สี่ร้อย รูปเหมือนปั๊ม หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะครับ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำ ปีสองห้าหนึ่งห้านะครับฐานเตี้ย สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาท ฐานเตี้ย สองพันเจ็ดร้อย บาท เหรียญหลวงพ่อวัดดอนตันนะครับกระไหลทองห้าร้อยบาท หลังคุดนะเอาแค่ห้าร้อย ขาดทุนด้วยนะ ขาดทุนค่าส่งซื้อห้าขายห้านะ เหรียญเอ้ยไม่ใช่เหรียญ ขุนแผนลองพิมพ์รุ่นสองนะครับหลวงพ่อตัด วัดชายนานะครับขุนแผนลองพิมพ์รุ่นสอง หลวงพ่อตัดวัดชายนา จากพระสองพันกว่านะเอาหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท ยี่สิบห้าศตวรรษทูโทนเนื้อดินสององค์สี่ร้อยนะครับสี่ร้อยบาท ทูโทนเนื้อดินสององค์ สี่ร้อยบาท พระหูยานจปรนะครับค่ายอดิศร หูยานปืนแตก พ่อกวยร่วมเสกครับพิธีใหญ่ ห้าร้อยบาทนะห้าร้อย เสมาหลวงพ่อยิดสามร้อยนะครับพ่อยิด สามร้อยบาท กลีบบัวลอสอสองร้อย กลีบบัวลอสอสองร้อย เอาสี่ร้อยบาทนะครับเนื้อทองแดง เหรียญเงินนะครับเหรียญเงิน เซียนกอเทาซือนะครับเนื้อเงินรุ่นพุทธคุณ เนื้อเงินนะเอาเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยบาทนครปฐมปีสามแปด หนักบึกเลยเนื้อเงิน พระ ผงเนื้อว่านนะ เนื้อว่านไม่รู้ที่นะครับ มันเลี่ยมกรอบเงินชุบนะเขาเลี่ยมเขาเลี่ยมกรอบเงินชุบไว้นะครับเป็น แปะตังนะเป็นตลับเงินผสมนะครับ จะขาวอมเหลืองๆด้านหลังเนี่ยเป็นยันนะผมไม่รู้ว่าเป็นยันอะไรนะ แล้วก็พระเนี่ยไม่ได้แกะออกมา เช็คเลยนะว่า เป็นที่ไหนนะ มาได้มาก็ขายเลยนะครับเอาแปดร้อยแปดร้อยบาท เป็นผง ผสมว่านนะแปดร้อยบาท เหรียญหลวงปู่กาหลงพญาหมูพลิกแผ่นดินนะครับมีประสบการณ์หกร้อย พร้อมเลี่ยมกันน้ำ ขุนแผนหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมกรรมการนะครับซุ้มเงินนะห้าร้อยบาทนะครับซุ้มเงิน ถ้าเป็นซุ้มเงินจะเป็นกรรมการนะครับ ห้าร้อย เหรียญหลวงพ่อกลั่นปีสองสอง หลวงพ่อกลั่นปีสองสอง หลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับ วัดหนองน้ำส้ม หนึ่งพันสามร้อย บาท สร้างเมรุ พันสามร้อย เต่าเปิดโลกนะครับเปิดโลก หนึ่งพัน บาท บุหลิวนะครับบล็อกทองคำหน้าหนุ่มเปิดโลกหน้าหนุ่ม หนึ่งพัน บาท เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาทปีหนึ่งห้าปู่โตปลุกเสก สวยๆนะครับผิวไฟ แปดร้อยบาท พระผงจันลอยเนื้อว่านหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ จันลอยเนื้อว่านหลวงพ่อเต๋คงทอง แล้วก็ภาพสวยแชมป์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสวยแชมป์เลย ไม่มีบินนะครับอันนี้คัดสวยมา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์ ไอ ดี ไลน์ เอ ซี เอ แอล แอล วี อี ที อี นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ด นะครับ สวัสดีครับ